ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันจันทร์ของสัปดาห์ที่หนึ่งในเทศกาลที่รับเสด็จพระคริสตเจ้า และ ข้อความที่พวกเรา ควรจะรับทราบ ก็คือมาจากพระคัมภีร์ หนังสืออิสยาห์และนักบุญมัทธิว อิสยาห์นั้นบอกว่า หน่ออ่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะโปรดให้งอกขึ้นจะงดงามและรุ่งโรจน์ผลผลิตของแผ่นดินจะเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติของชาวอิสราเอลผู้รอดชีวิต ผู้ที่รอดชีวิตเหลืออยู่ในซีโยนและผู้ที่ยังอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มจะได้ชื่อว่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ท่านก็ยังพูดอีกว่า จะมีพระสิริรุ่งโรจน์ เป็นที่กำบังและปกป้องทุกสิ่งจะเป็นเหมือนกระโจมให้ร่มบังแดดเวลากลางวันเป็นที่หลบภัยและที่กำบังจากพายุและฝน นี่ก็คือการบรรยายถึง การที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นที่พึ่งของพวกเรา และ พวกเราทุกคน ก็จะตระหนักถึง หน้าที่ของพวกเรา ในการที่จะเป็นผู้ร่วมงานกับพระองค์ พี่น้องครับ ถ้าหากว่า พระเป็นเจ้า ไม่ต้องการที่จะให้เรา ได้ทราบถึงพระองค์นั้นพระองค์ก็ไม่ให้เราเกิด แต่เมื่อพระองค์ต้องการให้เราเกิดพระองค์ต้องการให้เรารู้จักพระองค์ ให้เรารักพระองค์และปฏิบัติพระองค์อันนี้คือจุดสุดยอดของชีวิตของเรา ส่วนในพระวรสารในวันนี้นั้น พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าเมืองกาฟานาอุม และนายร้อยคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ ทูลอ้อนวอนว่า พระเจ้าข้า ผู้รับใช้ของข้าพเจ้าเป็นอัมพาตนอนอยู่ที่บ้านต้องทรมานอย่างสาหัส เราเห็นว่าอัมพาตก็เกิดขึ้นเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ก็คงมาจากการที่ เรื่องของสุขภาพอนามัยอาหารการกินอากาศอารมณ์ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ สมัยนี้เราตระหนัก และรู้สึกว่า เราเห็นบุคคลที่เป็นอัมพาตนี้มากขึ้น ก็ขอให้พวกเราได้ พยายามที่จะ เป็นกำลังใจให้แก่คนที่ป่วย เขาไม่อยากป่วยหรอกครับ แต่เขาป่วย เพราะฉะนั้น คนที่ช่วยเขาได้ก็คือพวกเราที่ยังแข็งแรงอยู่ เราก็ไม่ได้บอกว่าคนที่รับเคราะห์กรรมอย่างนี้ เพราะเขามีเป็นคนบาปเหมือนชาวยิวคิดอย่างนั้น แต่พวกเราบอกว่าเป็นเพราะเขาสุขภาพไม่ดีก็เลยเกิดอย่างนี้ขึ้น และพระเยซูเจ้าไปรักษาให้หาย เพราะการรบเร้าของนายทหารคนนี้ ซึ่ง เราดูแล้วมันก็เป็น ความสัมพันธ์ที่นายทหารคนนี้มีกับผู้รับใช้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ก็จะไม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่อันนี้ท่านจริงจังและต้องการที่จะให้พระเยซูเจ้าได้ช่วยเหลือผู้รับใช้ของท่าน พี่น้อง หลายครั้ง เราก็เห็นว่าการที่บุคคลอื่นเจอมาพบพระเยซูเจ้าได้ก็เพราะมีคนแนะนำ มีคนพาไป มีคนประกาศให้ทราบ ดังนั้น ถ้าหากวันนั้น นายร้อยไม่มาเสนอวิงวอนต่อพระเยซูเจ้า คนใช้ของท่านก็ไม่ได้รับการรักษา ในชีวิตของเรา เราก็เห็น หลายครั้ง เราก็ได้รับความช่วยเหลือผ่านทางคนอื่น และหลายครั้งเราก็ควรจะให้ความช่วยเหลือแก่คนอื่น เพื่อเขาจะได้มีโอกาสดำรงชีวิตที่เหมาะสม ที่จะได้รับอัศจรรย์จากพระเยซูเจ้าเหมือน คนใช้ของนายร้อย เมื่อนายร้อยขอร้องพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าก็ช่วยเหลือเขา นี่ถ้าพวกเรา มองดูในแง่นี้แล้ว เราก็จะเห็นว่าเราทำได้อีกเยอะพี่น้อง เราช่วยได้หลายคนทีเดียวถ้าหากเราภาวนาให้แก่เขา ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์